สวัสดีกันด้วยนะครับว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอน อ่าปั้มบันทึก TikTok นั่นเองนะ บันทึกตรงไหนนะครับ คืออันนี้นี่เอง อ่าทำยังไงนะครับ แล้วมีกี่ขั้นตอนนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ เข้า Google นะครับพิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส นะครับ อ่าเว็บไซต์อยู่อันแรกเลยนะให้คลิกเข้าไปเลย อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับให้กรอกชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะครับ ใครยังไม่มีนะครับ กดสมัครสมาชิกตรงนี้นะ ให้กรอกชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านเนาะ ถ้ากรอกครบถ้วนหมดทั้งสี่อย่างแล้วนะครับ ให้ติ๊กสองช่องนี้ด้วย เพื่อทำการสมัครสมาชิกนะครับ อ่า สมัครแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันเลย อ่า นี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ มาตรงหมวดหมู่ หมวดหมู่ก็จะมี Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ให้ทำการอ่านกันดูได้เลยนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ผมก็มาเพิ่มคนดู อ่า ขออภัยนะครับ ผมก็จะมาตรงบริการแนะนำ TikTok นะครับ อันนี้เนาะ และการบริการนะครับ การบริการก็จะมีคอมเมนต์นะครับ มีบันทึกเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำอันนี้เนาะ ก็แชร์คลิปนะครับ แชร์ แล้วก็ปั๊มถูกใจ ปั้มวิว ปั้มผู้ติดตาม แล้วก็ว่าไป อ่า เดี๋ยวผมจะมากดมาปั๊มบันทึกอันนี้นะครับ แบบขึ้นทันทีไวมากนะ ก็คำอธิบายขึ้นมาแล้วนะ ให้ทำการอ่านให้เรียบร้อยเลย พออ่านแล้วนะครับ เจอหัวข้อลิงก์ ลิงก์ก็คือลิงก์ ที่เราจะทำการปั๊มบันทึกนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะครับ อ่า copy ลิงก์ด้านบนนะครับ แล้วก็วาง พอวางแล้วนะครับ ก็ดูตรงปริมาณนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะ สูงสุด หนึ่งหมื่น เนาะ ก็ผมก็ปั๊มขั้นต่ำไปนะครับ อ่า ค่าบริการขึ้นมาแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็เฉลี่ยประมาณ สอง บาทเองนะ ถูกมากๆเลยนะครับ ให้ทำการสั่งซื้อได้เลย อ่ะ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ขึ้นหน้าต่างเขียวๆนี้ให้ทำการรอบันทึกขึ้นได้เลยนะ ผมบอกแล้วนะว่ามันไม่มีกี่ขั้นตอนเองนะครับ มีไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้รวนๆหน่อย อ่า ก็ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประวัติการสั่งซื้อนะ ประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรหัสบอกนะครับ อ่า สถานะนะครับกำลังประมวลผลอยู่ที่เหลืออยู่นะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็การบริการก็บอกเรานะว่าเลือกอะไรไป ค่าบริการก็มีนะครับ ลิงก์ก็มีเนาะ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อ ก็หัวข้อต่อไปเป็นหัวข้อเติมเงินนะครับ การเติมเงินก็จะมีอยู่ห้าช่องทางนะ สแกน คิว อาร์ Code True Money Wallet อั่งเปา Wallet นะครับ คริปโต แล้วก็ Perfect Money เนาะ ก็เดี๋ยวผมสแกนให้ดูนะครับ กดกรอกจำนวนเงินลงไปนะครับ กดเติมเงิน อ่ะ หน้าต่างสแกนขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ทำการสแกนให้เรียบร้อยเลย พอสแกนแล้วนะครับ จำนวนเงินของท่านนะครับ ก็จะเด้งด้านขวามือบนตรงนี้เลยนะ ก็ภายใน สามสิบ วิไม่ก็ หนึ่งถึงสอง นาทีเอง พอได้เงินกันแล้วนะครับ ก็มาดูการบริการเลยเนาะ ทำบริการนะครับก็มีต่างๆเลยนะ ให้ทำการอ่านได้เลยนะครับ อันนี้เนาะ ก็ถูกใจอันไหนนะครับ ติ๊กดาวด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดด้านขวาได้เลย ให้ทำการอ่านไปเลยเนาะอันนี้ ถ้าไม่เข้าใจตรงบริการนะครับ หรือว่าออเดอร์ติดขัดอะไรนะครับ สามารถติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้นะครับ เป็นติดต่อสอบถามแอดมินโดยตรงช่องทางไลน์นะครับ เป็น ไลน์ แอด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกทางไลน์นะครับ ก็จะมีตัวช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแอดมินทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะทำการตอบอยู่เนาะ เขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความตรงนี้นะครับ กดส่งตัวได้เลย อ่า ไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้า ขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอดลดนะครับ หรือว่าขอยกเลิกออเดอร์ก็สามารถทำรายการกันได้นะครับ ณ ตรงนี้ หัวข้อต่อไปเลยนะครับ เป็นการแนะนำเพื่อน การแนะนำเพื่อนนะครับ ให้ copy link ของคุณตรงนี้นะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับ อัตราค่าแนะนำก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวเนาะ อันนี้ต่อยอดที่เพื่อนฝากมาเลยนะ เราก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่า ก็เว็บไซต์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ผมจะมารีวิวนะ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูบันทึกก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างแล้วเนาะ ก็ถ้าขึ้นหนึ่งอย่างนี้นะครับ ลอง refresh สักหนึ่งที อ่ะ ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรอสักครู่นะครับ และเดี๋ยวจะตัดมาตอนที่บันทึกมาแล้วนะครับ อ่า ระหว่างที่ผมทำการรอมานะครับ ก็บันทึกขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอประมาณสักห้าหกนาทีเองนะครับ บันทึกก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจอยากปั๊มบันทึกหรือว่าปั้มไลค์ ปั๊ม อ่า ต่างๆ ก็สามารถทำรายการได้นะครับ อ่า สามารถเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ได้ด้วยนะ อ่า ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะครับ เข้า Google พิมพ์เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอส นะครับ หรือไม่ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ